หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด งบกระแสเงินสด Cash Flow Statement
เงินสด ตามนิยามของมาตรฐานการบัญชี ฉบับที่ เจ็ด ปรับปรุง สองห้าห้าแปด ประกอบด้วยเงินสดในมือและเงินฝากธนาคาร ที่ต้องจ่ายคืนเมื่อทวงถาม แต่ไม่รวมเงินฝากประเภทที่ต้องจ่ายคืนเมื่อสิ้นระยะเวลาอันกำหนดไว้ งบกระแสเงินสด หมายถึง งบแสดงการเข้าและออกของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด โดยจำแนกกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นในระหว่างรอบระยะเวลาบัญชีเป็นเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน จากกิจกรรมลงทุน และกิจกรรมจัดหาเงิน คำนิยามที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง เงินสด ประกอบด้วยเงินสดในมือและเงินฝากธนาคารที่ต้องจ่ายคืนเมื่อทวงถาม สอง รายการเทียบเท่าเงินสด คือ เงินลงทุนระยะสั้นที่มีสภาพคล่องสูง ซึ่งพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นเงินสดในจำนวนที่ทราบได้ สาม กระแสเงินสด การเข้าและออกของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด สี่ กิจกรรมดำเนินงาน กิจกรรมหลักที่ก่อให้เกิดรายได้ของกิจการ ห้า กิจกรรมลงทุน การได้มาและการจำหน่ายสินทรัพย์ระยะยาว และเงินลงทุนอื่น หก กิจกรรมจัดหาเงิน กิจกรรมที่มีผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในขนาดและองค์ประกอบของส่วนของเจ้าของ และส่วนของการกู้ยืมของกิจการ
ประโยชน์ของงบกระแสเงินสดนะคะ หนึ่ง ใช้ในการประเมินความสามารถของกิจการในการที่จะได้รับเงินสดหรือรายการเทียบเท่าเงินสด สอง ใช้ในการประเมินความสามารถของกิจการในการจ่ายเงินปันผลและจ่ายชำระหนี้สิน สาม ทำให้ผู้ใช้งบการเงินเนี่ยสามารถเข้าใจได้ดีขึ้นในการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์และหนี้สินที่เกิดขึ้นในระหว่างงวด สี่ สามารถนำไปจัดทำรูปแบบเพื่อประเมินและเปรียบเทียบมูลค่าปัจจุบันของงบกระแสเงินสดในอนาคตของกิจการ ห้า สามารถเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่นำเสนอโดยกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ
การนำเสนองบกระแสเงินสดนะคะ การนำเสนองบกระแสเงินสด ต้องแสดงกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นในระหว่างงวดบัญชี และควรจำแนกเป็นกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน จากกิจกรรมลงทุน และจากกิจกรรมจัดหาเงิน กิจการควรเสนอกระแสเงินสดที่เกิดจากกิจกรรมดำเนินงาน กิจกรรมลงทุน และกิจกรรมจัดหาเงิน ในลักษณะที่เหมาะสมกับธุรกิจของตนเอง กระแสเงินสดรายการหนึ่งอาจเกิดจากหลายกิจกรรมที่แตกต่างกันได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน จำนวนเงินของกระแสเงินสดที่เกิดจากกิจกรรมดำเนินงาน มีความสำคัญคือ จะเป็นเครื่องชี้ที่สำคัญที่แสดงถึงความสามารถในการดำเนินงานของกิจการ ในการก่อให้เกิดกระแสเงินสดที่เพียงพอเพื่อจ่ายชำระเงินกู้ยืม เพื่อการดำเนินงานของกิจการ เพื่อจ่ายเงินปันผล และเพื่อการลงทุนใหม่ๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาการจัดหาเงินจากแหล่งเงินภายนอก กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน โดยพื้นฐานแล้ว จะเกิดจากกิจกรรมหลักที่ก่อให้เกิดรายได้ของกิจการ ดังนั้นโดยทั่วไปจะเป็นผลมาจากรายการต่างๆ และเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นในการคำนวณกำไรหรือขาดทุนค่ะ
กระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุนนะคะ การเปิดเผยข้อมูลของกระแสเงินสดที่เกิดจากกิจกรรมลงทุน แยกต่างหาก มีความสำคัญเนื่องจากกระแสเงินสดดังกล่าวนะคะ แสดงให้เห็นรายจ่ายที่ได้จ่ายไปเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรต่างๆ ที่จะก่อให้เกิดรายได้และกระแสเงินสดรับในอนาคต เฉพาะรายจ่ายที่ส่งผลให้เกิดการรับรู้สินทรัพย์ในงบแสดงฐานะการเงินเท่านั้นที่สามารถจัดประเภทเป็นกิจกรรมลงทุน ตัวอย่างกระแสเงินสดที่เกิดจากกิจกรรมลงทุนนะคะ ได้แก่ หนึ่ง เงินสดจ่ายเพื่อซื้อที่ดิน อาคารและอุปกรณ์ สินทรัพย์ไม่มีตัวตน และสินทรัพย์ระยะยาวอื่น รายจ่ายดังกล่าวนะคะ ให้รวมถึงเงินสดจ่ายที่เป็นต้นทุนในการพัฒนาสินทรัพย์ และเงินสดจ่ายที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ที่กิจการสร้างขึ้นเอง สอง เงินสดรับจากการขายที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ สินทรัพย์ไม่มีตัวตน และสินทรัพย์ระยะยาวอื่น สาม เงินสดที่จ่ายเพื่อได้มาซึ่งตราสารทุน หรือตราสารหนี้ของกิจการอื่น และส่วนได้เสียในกิจการร่วมค้า ในกรณีที่สัญญานำไปใช้เป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงของรายการที่สามารถระบุได้ กระแสเงินสดที่เกิดจากสัญญาดังกล่าวให้จัดประเภทในลักษณะเดียวกับกระแสเงินสดของรายการที่ถูกป้องกันความเสี่ยงค่ะ
กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน การเปิดเผยข้อมูลของกระแสเงินสดที่เกิดจากกิจกรรมจัดหาเงิน มีความสำคัญ เนื่องจากจะเป็นประโยชน์ในการคาดคะเนสิทธิเรียกร้องในกระแสเงินสดในอนาคต จากผู้ให้เงินทุนแก่กิจการ ตัวอย่างกระแสเงินสดที่เกิดจากกิจกรรมจัดหาเงินได้แก่รายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เงินสดรับจากการออกหุ้นหรือตราสารทุนอื่น สอง เงินสดที่จ่ายให้กับผู้เป็นเจ้าของเพื่อซื้อหรือไถ่ถอนหุ้นของกิจการนั้น สาม เงินสดรับจากการออกหุ้น เงินกู้ยืม ตั๋วเงิน พันธบัตร การจำนองและเงินกู้ยืมระยะสั้นหรือระยะยาวอื่น สี่ เงินสดที่จ่ายชำระเงินกู้ยืม และ ห้า เงินสดที่ผู้เช่าจ่ายเพื่อลดจำนวนคงเหลือของหนี้สินซึ่งเกี่ยวข้องกับสัญญาเช่าการเงิน การแสดงกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน กิจการต้องแสดงกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน โดยใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง วิธีทางตรง ซึ่งแสดงเงินสดรับและเงินสดจ่าย ตามลักษณะของรายการหลักที่สำคัญ สอง วิธีทางอ้อม ซึ่งแสดงด้วยยอดกำไรหรือขาดทุน ปรับปรุงด้วยผลกระทบของรายการที่ไม่เกี่ยวกับเงินสด รายการค้างรับหรือรายการค้างจ่ายของเงินสดรับและเงินสดจ่าย ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานในอดีตหรือในอนาคต และรายการรายได้หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับกระแสเงินสดจากการลงทุนหรือการจัดหางาน กิจการควรแสดงกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน โดยใช้วิธีทางตรง เนื่องจากเป็นวิธีที่จะให้ข้อมูลที่อาจเป็นประโยชน์ในการประมาณการกระแสเงินสดในอนาคต ซึ่งเป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ได้รับจากวิธีทางอ้อม สำหรับสองรูปภาพนี้นะคะ เป็นการแสดงกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน ซึ่งมีตัวอย่างตามภาพเลยค่ะ
อัตราส่วนทางการเงินที่ควรทราบจากกระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงาน หนึ่ง อัตราส่วนคุณภาพกำไรนะคะ เท่ากับ ซี เอฟ โอ เนี่ยหารด้วยกำไรสุทธิตามบัญชี สอง อัตราส่วนสภาพคล่อง เท่ากับ ซี เอฟ โอ หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนโดยเฉลี่ย งดใช้สูตรอัตราส่วนทุนหมุนเวียน เพราะเกิดจากสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน ซึ่งสามารถแต่งตัวเลขในประเทศสหรัฐอเมริกาจึงไม่สนใจใช้ Current Ratio แทนอยู่ สาม นะคะ อัตราส่วนการลงทุนใหม่ เท่ากับ ซี เอฟ โอ หารด้วยค่าเสื่อมราคา การตั้งค่าเสื่อมราคานะคะ เป็นการตัดเงินสดไว้ส่วนหนึ่ง ซี เอฟ โอ ที่ได้นะคะ ต้องเพียงพอสำหรับตั้งค่าเสื่อมราคา ซี เอฟ โอ นะคะ เท่ากับ Cash Flow Operating นะคะ หรือกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานค่ะ
รูปแบบของงบกระแสเงินสดวิธีทางตรง มีตัวอย่างตามภาพนี้เลยค่ะ และรูปแบบของงบกระแสเงินสดวิธีทางอ้อม มีตัวอย่างสองภาพนี้เลยค่ะ
และนี่นะคะคือโจทย์ตัวอย่าง สิบเอ็ดขีดหนึ่ง งบการเงินของบริษัทร่ำรวยจำกัดค่ะ ในงบแสดงฐานะการเงินเปรียบเทียบ ต่อนะคะ โจทย์ตัวอย่าง สิบเอ็ดขีดหนึ่ง งบการเงินของบริษัทร่ำรวยจำกัดในงบกำไรขาดทุน และข้อมูลเพิ่มเติมของบริษัท โจทย์สั่งให้ทำ หนึ่ง งบกระแสเงินสดสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ สอง วิธีทางตรงและทางอ้อม และ สอง นะคะ เปิด T Account บัญชีที่ต้องการวิเคราะห์ค่ะ เนื่องจากข้อมูลของบริษัทร่ำรวยจำกัดไม่สมบูรณ์นะคะ ตัวอย่างเช่นบัญชีอุปกรณ์สำนักงานเนี่ยมียอดเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน บาท แต่ในข้อมูลเพิ่มเติมข้อที่หนึ่งนะคะบอกว่าได้มีการจำหน่ายราคาทุนเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน บาท แสดงว่าจะต้องมีรายการอื่นๆเกี่ยวข้องในบัญชีนี้อีก ดังนั้นนะคะ วิธีการหาข้อมูลที่ขาดหายไป อาจจะทำได้โดยวิธี T Account หรือโดยการเปิดบัญชีแยกประเภทของรายการที่ต้องการ และบันทึกบัญชีเพื่อคำนวณหาเงินสดจากการขายดังนี้นะคะ บัญชีอุปกรณ์สำนักงานนะคะ ยกมา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ขายอุปกรณ์ไปนะคะ เครดิต สี่หมื่นแปดพัน บาท แล้วก็เป็นยอดยกไปนะคะ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท นั่นคือ ราคาของ ปี สองห้า เอ็กซ์ สอง ค่ะ แล้วก็เป็นผลต่างนะคะ ซึ่งใส่บัญชีเดบิตเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ยอดรวมนะคะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ บัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะ เครดิตยกมาเนี่ยมาจากปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง หกหมื่นหกพัน บาท แล้วก็เดบิตตัดบัญชีขายไป หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท แล้วก็เป็นยอดยกไปเดบิต เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งมาจากปี สองห้า เอ็กซ์ สอง แล้วก็ได้ยอดรวม เก้าหมื่น บาท ซึ่งเราต้องตั้งเพิ่ม สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ถึงจะได้ยอดรวม เก้าหมื่น บาท โดยคำนวณค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงานนะคะ ปีนี้ สองหมื่นสี่พัน บาท ค่าเสื่อมราคาที่ดินและอาคาร สามหมื่นสองพัน บาท รวมค่าเสื่อมราคาตามงบแสดงฐานะการเงินเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ คำนวณเงินสดจากการขายอุปกรณ์สำนักงานนะคะ โดยตั้งเดบิตเงินสด สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เดบิตค่าเสื่อมราคาสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท เดบิตขาดทุนจากการขายอุปกรณ์สำนักงาน หนึ่งพันแปดร้อย บาท และเครดิตอุปกรณ์สำนักงาน สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ บัญชีกำไรสะสมนะคะ เครดิตยกมา สองแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท เดบิตสำรองตามกฎหมาย แปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เดบิตเงินปันผลนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เดบิตค่าความนิยม ห้าหมื่น บาท แล้วก็เป็นยอดยกไปนะคะ จากปี สองห้า เอ็กซ์ สอง สามแสนหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นกำไรสุทธิด้านเครดิตนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท ซึ่งได้ยอดรวม สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เงินปันผลนะคะ จะแสดงการคำนวณได้ดังนี้นะคะ เงินปันผลหุ้นสามัญเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ ห้าแสน บาท เท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณ สามแสน บาท เท่ากับ สามหมื่นหกพัน บาท รวมเงินปันผล หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งเอาไปใส่ในด้านเดบิตของบัญชีกำไรสะสมค่ะ บัญชีหลักทรัพย์เพื่อค้านะคะ ยกมา เจ็ดหมื่นแปดพัน เจ็ดหมื่น เพิ่มนะคะ เดบิต สองหมื่น บาท ขายไปนะคะ เครดิต สี่หมื่น บาท แล้วก็เป็นยอดยกไปนะคะ ห้าหมื่น บาท รวมก็คือ เก้าหมื่น บาทค่ะ คำนวณเงินสดจากการขายหลักทรัพย์เพื่อค้านะคะ เดบิตเงินสด สี่หมื่นสองพัน บาท เครดิตหลักทรัพย์เพื่อค้า สี่หมื่น บาท แล้วก็เครดิตกำไรจากการขายสินทรัพย์ สองพัน บาทค่ะ บัญชีสิทธิบัตรนะคะ ยกมาเดบิต สองหมื่น บาท ซื้อเพิ่มนะคะ เดบิต หกพัน บาท ขายนะคะ เครดิต ห้าพัน บาท ตัดบัญชีนะคะ เครดิต สามพัน บาท และเป็นยอดยกไปนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ซึ่งได้ยอดรวมนะคะ สองหมื่นหกพัน บาทค่ะ โดยมีการบันทึกการขายสิทธิบัตรนะคะ เดบิตเงินสด หกพัน บาท เครดิตบัตร ห้าพัน บาท และเครดิตกำไรจากการขายสิทธิบัตร หนึ่งพัน บาทค่ะ บัญชีค่าคอมนะคะ ยกมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เป็นกำไรสะสมนะคะ ห้าหมื่น บาท เครดิต เป็นยอดยกไปนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งได้ยอดรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ บัญชีที่ดินและอาคารนะคะ ยกมา ห้าแสนสี่หมื่น บาท ซื้อที่ดินเพิ่มนะคะ เดบิต สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อเติมอาคารเพิ่มนะคะ เดบิต หกหมื่น บาท และเป็นยอดยกไปนะคะ แปดแสนห้าหมื่น บาท โดยรวมนะคะ ยอดเท่ากับ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ บัญชีลูกหนี้การค้านะคะ ยกมา สี่หมื่นแปดพัน บาท โดยเดบิตนะคะ เครดิตนะคะ ตัดหนี้ศูนย์นะคะ สองพันเก้าร้อย บาท เครดิตรับชำระหนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท และเป็นยอดเครดิตยกไปนะคะ สี่หมื่น บาทค่ะ ซึ่งได้ยอดรวมนะคะ สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ บัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะ เป็นยอดยกมาฝั่งเครดิตเนี่ย สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ เดบิตนะคะ ตัดหนี้ศูนย์ สองพันเก้าร้อย บาท แล้วก็เป็นยอดยกไปเนี่ย สองพัน บาท ซึ่งต้องตั้งเพิ่มนะคะ สองพันห้าร้อย บาท ในย่านเครดิตนะคะ ซึ่งรวมนะคะคือ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ
หลังจากที่เราหาข้อมูลที่ขาดหายไปแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำงบกระแสเงินสดวิธีทางตรง โดยมีตัวอย่างดังรูปภาพต่อไปนี้นะคะ ในการทำเราต้องมีการคำนวณประกอบเพื่อเพิ่มเติมข้อมูลที่ขาดหายไป ให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องถึงจะนำมาใส่ในงบกระแสเงินสดค่ะ
และนี่นะคะคืองบกระแสเงินสดวิธีทางอ้อมของบริษัทร่ำรวยจำกัด งบกระแสเงินสดนิยมจัดทำวิธีทางอ้อม เพราะไม่ต้องอาศัยข้อมูลในการปรับตัวเลขมาก เหมือนกับวิธีทางตรง ซึ่งวิธีทางอ้อมนะคะ จะปรับตัวเลขจากงบกำไรขาดทุน คือ การกระทบยอดจากกำไรสุทธิจากเกณฑ์คงค้างไปยังเกณฑ์เงินสด โดยถือว่าทุกรายการที่รวมอยู่ในการคำนวณกำไรขาดทุน เป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน
ตัวอย่างที่ สิบเอ็ดขีดสอง จากตัวอย่าง สิบเอ็ดขีดหนึ่ง ให้คำนวณหาอัตราส่วนดังนี้ หนึ่ง อัตราส่วนคุณภาพกำไร สอง อัตราส่วนสภาพคล่อง สาม อัตราส่วนการลงทุนใหม่ โดยการคำนวณอัตราส่วนจะแสดงดังนี้นะคะ หนึ่ง อัตราส่วนคุณภาพกำไร มีสูตรคือ ซี เอฟ โอ หารด้วยกำไรสุทธิตามบัญชี แทนค่าได้ สองแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อย หารด้วย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหกหก เท่า ดังนั้นอัตราส่วนคุณภาพกำไร หนึ่งจุดหกหก แสดงว่ากระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานมากกว่ากำไรสุทธิตามบัญชี หนึ่งจุดหกหก ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหกหก เท่า หรือกำไรสุทธิหนึ่งส่วนจะเป็นเงินสดสุทธิจากการดำเนินงาน หนึ่งจุดหกหก ส่วน แสดงว่ากำไรมีคุณภาพดี สอง การคำนวณหาอัตราส่วนสภาพคล่อง มีสูตรคือ ซี เอฟ โอ หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนโดยเฉลี่ย แทนค่าเท่ากับ สองแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อย หารด้วย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อย บวก สองแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อย หารสองค่ะ เท่ากับ หนึ่งจุดห้าหก เท่า ดังนั้นอัตราส่วนสภาพคล่อง หนึ่งจุดห้าหก เท่า แสดงว่ามีกระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานมากกว่าหนี้สินหมุนเวียน หนึ่งจุดห้าหก ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก เท่า แสดงว่ามีสภาพคล่องเพราะมีเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเพียงพอชำระหนี้สินหมุนเวียน การคำนวณที่สามคือ คำนวณหาอัตราส่วนการลงทุนใหม่ สูตรคือ ซี เอฟ โอ หารค่าเสื่อมราคา แทนค่าได้เท่ากับ สองแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อย หารด้วย ห้าหมื่นหกพัน ได้ ห้าจุดสองสอง เท่า แสดงว่าอัตราส่วนการลงทุนใหม่ ห้าจุดสองสอง เท่า แสดงว่ามีกระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานมากกว่าค่าเสื่อมราคา ห้าจุดสองสอง ลบหนึ่ง เท่ากับ สี่จุดสองสอง เท่า นั่นคือมีเงินสดเพียงพอสำหรับการตั้งค่าเสื่อมราคา อัตราส่วนลงทุนใหม่เป็นอัตราที่น่าพอใจค่ะ
และนี่นะคะคือแบบฝึกปฏิบัติข้อ สิบเอ็ดขีดหนึ่ง ค่ะ และต่อไปนะคะเป็นคำถามวัดความเข้าใจในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ งบกระแสเงินสด โดยมีคำถามทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ